สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเอาตอนโซ่เนาะออ้พี่น้องอากาศหนาวแห้งวันนี้นะืันนี้จะขึ้นได้เนาะพี่น้องพ้นตกลล่นอยู่เนาะเดี๋ยวนี้นะแน่เนี่ยิบเปียกเลยพี่น้องท่าละเขาวอดปลาผก,กูช่ำวันนี้นะนัดกันเนาะก,กับสาวดาก็ไม่ยั้นว่สิมเมื่อกี้พกูพี่น้องแต่ที่เนี่่าอยาพี่นัดฝนตกก็มาพี่นอ้นองพากันแข่งอยู่ตอนนี้กําลังโซเลก,กันไปนั่นทางว่าสิเอาได้ดีสิเขาไปลบพ้นกน่อนบัวรูาสิเขาหมุนปลาผกูเลยเพราะว่า ถ้าเขาไปหนีเปียกแน่นอนเพราะว่าเมือ่อคืนนี่นะฝนตกแห้งแห้งพี่น้องลมก็แห้งเนาะตอนนี้ก็ยังตกพี่น้องจงว่าเ้าก็พากันลุยพ้นมา,พามนเพื่อจีเมื่อกี้พกกูดเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้ยังอ่ายังพุษากันอยู่ว่าสีเขาเก็บเลยบ่หรือว่าสีอ เขาไปลบพ้นอยู่ในแอรเที่ยงขจาวกอนแต่ว่าตอนนี้พากันม่งหนาวไปป้าปูแล้วพี่น้องไม่ยังคันว่ามาแล้วนะได้กกระตองเด็กเขาไปเก็บนว่าเปียกกันย่อมซึ่งตอนนี้ก็เปียกเนอะพี่น้องลมเนียอบุกสีว่าหนาวเย็นแห้งตอนนี้ไม่ยั้งคันก็บไม่ให้ดาวย่างไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องอาจจะเป็่อวากันเองเนาะว่าชีวาเขาเก็บเลยบว่าด้วยสิไปลบพ้นก่อนพี่น้องแต่ว่าตอนนี้มันกระทันหันตกแห้งเนาะแต่ว่ามันยิบมาก้อมกับสายลมหนาวพี่น้อง พวมหนาวเดี๋ยวนี้นะเนี่ยบงจากมือจนเก่าแต่ว่ากระเ่าทึงขันนวส,สิน้าแบบจนอันนี้อีรีนะพี่น้องแต่ถาบนานกันวันนี้คือชีวิคะะตคนทั้งต่างประพี่น้องบรรยากาศอยูทตรงหน้าตอนนี้เนาะกาสีน้ากลัวยู่ในบ้านนะพี่น้องเพราะว่าลมแห้งตอนนี้กาสีตามล้างมีคันก็มีดาวไปบ้าพกูดกอนนะพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันอยู่พูดเลยเนาะว่าสิพอกันอยู่ในเที่ยงหรือว่าจะอยู่พ่อกูดนะพี่น้องพี่้อง มีคนโคตรกดจอดแล้วนอนหนึ่งอัตตา <laughs> มันย่าดาวเอาผักกะมีกบอวันนี้นะหนาวพี่น้อง้หแดบหน้าเย็นแฮงฮะโอ้โพเฮียชิมาไกลกระโดดแท้ ตอนนี้กะหนาวประมาณนึงเลยพี่น้องเขาเก็บเลยหรอวะเขาเก็บเลยเนาะพี่น้องวันนี้พ้นก็ต้องแขงเนาะเพราะว่าแขงมาแล้วหนาวหนาวมาหลุดน้ำกันเนาะพี่น้องว่าพักกูซิมีเขาเก็บอยู่เนาะแขงพ้นมาปันนี่ก็ต้องมีแต่แหละ อุ้ยหมักสลีกันแล้วเป็นดอกนี่พี่น้องสวนสลีนี่เนาะลงมือกันเลยพี่น้องวันนี้เมนบัดี้พันะดี๋วักกมีเนี่เมื่อใส่ก้อยเขาไปไหนพูดแล้วพักกะมีโอ้แกเลยเนาะแกพักกู ป้าพี่น้องไม่ใช่ดาวนี่แน,น่ผอพุงแบบโอ้โอเยพี่น้องนี่ยังบ่ทันได้เห็นตัวน,นี้นะมีทั้งงอกมีทั้งใบเพิ่อมอ่อนพี่น้องเก็บเอาใบเพิ่มมนนี่แหละเก็บเก็บแบแบนี้แ,แ<ม><ม>หละคอยเสียเอาเมืเขียวนะพี่นนพป้าพี่น้องแนี่ยมันเรียกว่าคำว่าภูมิเหล็กป้าพี่น้องเนี่ยหัว อันนี้นี่นี่นี่ข่อยจีอ้าอันนี้มันแหละนี่ยข่อยจีม้เขียวกินเลยนี่อ้ยอ่อนเดชดานั่นนะอ่อนเทยเนาะอ่อนแหละ้วกินม้วดแต่บ่ได้เขียวดอกเนาะพี่น้องเขาเจิดพลอ่อนอยู่อยู่ทุกคนเด็ดเดอนั่นะเดชแกก็ได้เมื่อเท่ากับเมื่อสองอ่านี่ไปพี่น้องไลน์ดิเดชดาท่านไหนน้าพี่น้องเดชดาท่านไหนน้าพียนาอข่อยโมแห้งแห้งเด้อพี่น้อง ເປັນຄັນວ່າເລີດບໍ່ຄົນບໍກ້ມໃนึงໄດ10ກນ10ດຍນ້ລີ່ມແຫນ່10มันປັນ ก็เลยออกมาก่อนถามมาสวนปวยสีมาน้าเพลิ่นพนตกลินอยู่ยังมาคือสีมีแต่ห่าวเลยมาวันนี้เพียงบอสท่านถั่วได้หนี่อ่าพี่น้องพ่นหนึ่งแล้วเมื่อซ่าจันนะควัญชิเกียดเหรอมาพนตกลินคนจังม้าเนาาโดยเก็บพักสมีเก็บพักกดขั้นเมื่อนานสิบุทธ่านคนมาวันนี้เลยข้นแน่ข้าจะโอกัสแข่งพ้นมาดอกข้าจะยังโควิด ่อยเก็บไว้นี่ก็ขามาสอนเราด้วยเนาะแล้าเมื่อฟิดอ่ะมันจะขึ้นแต่ไลายคนท้าจะยิ่งให้เบิ่งเลยวะเพราะว่าทุกเทือกเทียนเมื่อไห่เจเก็บพกูนเมื่อไหร่ปลาเตดงเนี่พี่น้องจะมีคนถามเนาะแล้วก็ต้องได้ยิ่งให้เบิ่งเ่าต้องโซ่ของที่เราไปหามาได้เนาะอวดพ้นงานพี่น้องเดี๋ยวไ่ต้องโซมีกว่ะวาดแต่ไลน์ลีดได้พี่น้องเนี่ยเพิ่นหนึ่ง้วยังไงเพิ่นเมื่อไหรใช่ยังไง นไายเตือเลยนะพี่น้องก่อแหลกันพ yes ี่น้องพอแล้ววันนี้นี่ฮะมันเต็มใบพืชมันพี่น้องนี่สามผุนได้พี่น้องอ่อนยูเดอร์ใบพืชมกับบอดี้แกน้ะพี่น้องพี่น้อง ตอนนี้ก็ใหญ่ๆกันไปภูมิไผ่พุ่มมันเนาะไปภูมิเดียวกันจะนวเฉียงหยาดกันพี่น้องฝืนึงิได้อโกฝืนึงิได้ไป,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 ปาลาย <laughs> เหมือนเมื่อยง่ายทางกันเมื่อบนะ่พี่น้องจะด่าเฝืนน่ะยูแตนภูมิเก่าเนาะพี่น้องเครื่องทุกอย่างเลยได้แน่นนะ่ะไ <laughs> ขแล้วว่าพอนั้นมันฝุ่นได้พี่น้องเครื่องทุ่งเลย Ừ. đầy cốp luôn mà. Bữa nào một vài đầy cốp. khách ảo sao bữa nào hơn một kinh cốp. Ú, bây nọ, lòng bát mà nhà đầy nó bây giờ đừng vô mắt tụm này nè. Nào nhẹ đi. Nào dình dình, vì nó không vô ai vốn nó. Thật là hoạt bồn bú sao nào, Giờ phá bảo vì bồn bú. Thật là ข้างในผุนบอลบูนนะนี่ถ้าไหนไปห่อใส่ได้ไหมพี่น้องฮะ,ระงกระชองสามภูมิพี่น้องหัวไม่ใงไดานะบอกว่าเมื่อไาย่ยังไงเนี่ย <c oughs> สีเต็มทุกอย่างล <c oughs> เลย,เยอันเด้ม่หย,ย่อนนะแม่อันเด้เด้เออใบพืชมันมันหย่อน โซ่ดูโซมีแต่ก้อ่ีเนี่่าพอว่ากแพนด้เกฟเลมันจะเกิดไปเพิ่มวันไหวันไนแก้ได้นะกตัอไปก็เปนหอเพลไหม้น้ำผ่านดอกมือนีนเสื้อเาหมีแต่ห้าวแล้วมานะเออต้อยนไฟยยนมีแต่ห้าวแล้วมาวันนี้เนี่ยเสียงคนบอกว่ารัไปบ่นไหนเออลมเื่อยนะถมากล่มเตอคือนาะสามารถาควยเหลแพน้จาเลยไ่กด เออะหนน่เนี่ยไะ้นยเฮ็ดปวงนะข้าเจ้าน่ะเนี่ยพ่เอาเฮ็ปวงนะแทงพ้นมาโมนี้นะพี่น้องอุ้ยนะนะลุยต่อวันนี้ผุนชะดาทั้งในผุ่นวางขาชิบูนะอันนี้มันแคบจิ๊บจิบ ขนกระตุกห้ามพี่น้องมานนี่นะตายแล้วหนาวกับหนาวเอากระดิ่งมาอันนี้มีคนสวนเขาไปลบฝนแล้วหนึ่งเม่์ดาพวคนละเับไปลบฝนอยู่ป่าก่อนปลาเพิ่นนาเนี่ยในพี่น้องแนงแนงบนไงแต่ทราเก็บไปเหล่านี่แล้คือสผู้สพเกงรลายได้นี่ได้เก็บไปเหลื่อยนะร้ายอยู่พี่น้องมีอยู่อันนี้ด้านหน้าไม่ใหญ่น่อยพี่น้องเออสวนเพิ่นมาเพิ่นว่า ไปก้อนอ้ออันนี้แหละตัวมันแปลนี่แหละของเพิินนี่ตอนนี้หนาวแห่งพี่น้องฝนตกเดียเดียวนี่นะเมื่อนีู้ว่าเป็นเมือยังพี่น้องสวนกันมาแล้ะกระเทือนหนว่าวกันเลยพี่น้องกระเทือนหนว่าวกันเลยก็เลยออกมากเลยอันว่าวกันอ่ะพี่น้องเป็นทีดแล้วแต่ว่าเลือกมาเมื่อนี่จังมันจังเลือกถึงมือหรือไม่ ไม่ได้ก็บว่าจะปุ๊กกับลูกรวยมือนี่งนะพี่น้องเพคนที่ได้มาอ่านแต่คนที่ไม่นไม่ได้ไม่ใหญ่ดาวประตูกลงกับบันไดมาอ่เราพี่น้องเอ้ยชวนกูเถอะคนนะโอ้ยคือเมื่อยแถไปซะบ่านมือนิเพราะว่าไปเพราะว่าโอ้ยคนที่ได้ถือคนเหงาหนิเลยี่น้องแต่แกไปซะเพคนว่าว่ามือนีิเพราะว่าไปไปเพราะว่าโอ้ย นี่พี่น้องอย่าจมอย่าจมพรากูดเก็บมวนอยู่หนาวพี <t <t ่น้องไข่แต่ว่ามาเลยพรากูดมีพี่น้องเอ้ยเท่านั้นแหละกันมาเพราะเอาให้เบิร์ดในหยอดในะนางในในบอลเจอเด็ดในเนี่ยเห็นบอลหยอดหน่อยในอ่อนอ่อนนี่เดงาพงาพรากระมีกันเด่นเนบ่คมิเลยเห็นเห็นแล้พี่น้องพออีกแล้วไร้เต๋ออยู่ได้พี่น้องบันนี้สีหานงสีหานยอด เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องเมื่อนี้เรลเปมนติ๊กแห้งพี่น้องทั้งหงน้ำเรืงซันเนาะมือจนกระด้างพี่น้องนะพี่น้องนี่เขาเห็นสองอันใบพืชมังแดงๆเนาะนี่พี่น้องเหาสก็บเนาะให้เมย์คันจับกล่องให้เราเนาะพี่น้องเพราะว่าห้ากะอยากอันอวดเงินพกกุตัวเองเนาะจะได้เห็นเต็มมือว่าไม่คันเก็บหยอกๆเนาะพี่น้อง นี่อันนี้นะที่ว่าใบพืชมงาาที่สุดเลยได้พี่น้องอันนี้นะเนี่ยแต่ละอันนะสิบปันนีน้อพี่น้องอันนี้กันนี่ตอนนี้ห้างยังยูแคมน้องพี่น้องเพราะว่าถ้าแต <ถะ S 2> ่เขา<อ>มาวิดวางภูมิได้น้อยนะพี่น้องตอนนี้ก็ไล่เสียทยอยเขาป่าพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ยังยูแคมอยู่เนาะห้าก็ได้อ่าสํารองไว้เลยพี่น้องพอ่อพ่ออันนี้ยูได้กำหนึ่งเลยได้พี่น้องพี่น้อง บัดเมื่อฮะต,ต้องได้ไลค์กลัวหนีฮะต้องได้มันพ่นหนึ่งน้อพี่น้องส่วนเมยคันก็เมยดาวบถถัดตรงวอนระ์เงเมยดาเน่ะยัดลงเลยพี่น้องเต็มท้องแหล,ละท่านหลักเอาหัวใจนะเหือยังได้ชอนีนึงน้อพี่น้องแต่ว่าอาจจะ <laughs> ยอดยอยพี่น้องเอาคือกันแล้วนะแต่ว่าตัวเองบ่มมันพี่น้องเลยได้ชอนีเดี๋ยวมันบ่ะมานกะเบิ่งบัดสรุปบ,บัดเมื่อนพี่น้องว่าไปสิได้ไลค์กลัวเนาะแต่เบิ่งแต่ตอนเก็บทอีกะหูเลยแหละง่ายๆเพาะแหละบัดนี้ของแฉแน่นอนนี่ๆี ไพ่ไพ่พอคล้องดีเมื่อนี่นะโชก่ยิ่งจะจีนเลกว่ายิ่งจะจีค้องไม่ยันันดิเนาะแต่จีทัวร์ปลาเลยพี่น้องเพราะว่ามันมันบ่คอยมีเนาะกข้มาทางในมันเกิดตามหุ่นเนาะพี่น้องเจ้านักสิทธไปปลาที่ซองทั้งทังหน้าเมยเตียงเลยเนาะพี่น้อง พี่น้องจ๋าพักผ่อนเลยพี่น้องเนี่ยพี่แต่งห้องงามเนาะนี่หนึ่งใบลำพื้นออนสองลำพื้นแก่สามใบลำหยอดนี่พี่น้องเหมือนที่เข้ามาซ้ำคนทั้งหมแหนงนี้ซ้ำแง้งแง้งแต่คนละคนละแหนงพี่น้องคือสีเบิร์ตไปซ้แหนงพี่น้องเพราะว่า สีออกมาอยู่งาเดียวเนี่ยพี่น้องพักกระมีกระงามพักกูดกระงามจะเอาแค่ว่าปนกันซะดอกสีก็คือกันจะได้พี่น้องเนี่ยอันแต่ว่าพักกระมีเนี่ยสีกะง่ายกนงามกลัวเนาะพี่น้องเนี่ยเดีว่าห้าสิบประนกันเนาะพี่น้องมันเมื่อยจังสีเก็บเอาเนาะหนาวด้วนาวอยู่หัวขุนๆเนี่ยนี่พี่น้องบ่ใหญ่กะอ้าวเนาะพี่น้องปนกันกินเด้อ กินเด็กกินหย่างอ่อนๆนะพี่น้องจากนวลปากเอาเลยเอาเลยนี่นี่นี่บังได้หงอกหงอกขมิ้นเด้อพี่น้องนี่มงเลยในพี่น้องงอกไม่เยาว์นะข่อยกินเด็กแบบเด็กมุกมุกแล้วคอยกินมุมมนเด็กจอยๆแล้วเจ้าเฉยหน่อยคว่ากินเะไรนะโอ้ยงอกเฮียเด้อเนี่ยพี่น้องตุยๆเนี่ยเด็กค่อยมาเด็กค่อยน้อยๆอันนี้ละเราเพิ่นเอิญแบบนี้พี่น้องก็เลยพาเอิญเนี่ย ที่จริงเพิ่นก็เอิดแบบนี้อีูแล้วนะพ่อมีซื้อเอิดแน่ไม่พี่น้องไม่ตะแบบนี้น้อยกับอา้าวปนกันนี่พี่ <laughs> น้อง <laughs> คนเข้ามานนะ่ะ <laughs> <laughs> จนสิเต็มเลยเนาะยังน้อยหนึง่งยัดลงได้นพหมน้ำบ่ิยัดเต็มเลยได้หลือปา <laughs> <laughs> มันคักพี่น้องสามปีมาเธอหนึ่งเลยวะสามปีมาเธอหนึ่งมันกลายเขาสามปีพี่นบ่งฮาปีไว้ใจสงดตาวน่ะ หาปีมาถึงหนึ่งพี่น้องใช่ปาพี่น้องพวกเด็ดเลยเด็ดเลยวิธีการเด็ดมันเอาหายเบิร์ดวิธีชีวิตอันชาบันหวยพี่น้องหอยยำหาเห็ดกะหาเห็ดเนาะหอยยำสอนกะไปหาสอนยำเก็บผักกุหลาบกะมาเก็บผักกุหลาบพี่น้องห้อออขงเดสน เยวกันเนื้อกันเนื้อผสสปบอีกแล้วซื้อของหนย่างเดียวสอนนะตแล้วแล้วนะหนุน่มๆอุ้ยบางน้าแตกขึ้นมาเลยีเดียวกับขีเดียใหญ่ก็ความใหญ่กับความขีเดีย,ย,น,ออย,ดยนะซ้ำกันลายมันเป็นแต่อันนี้นะแต่อันเนื้อลายม,านนมันนะ<อ><อ> คืออย่างยังคนหัวลูกกันนี่เดี๋ยวพอตงเห็นมันหรอผาติดตาแน่พี่น้องม่ยดาพ่ออีกแล้วขนาดขามไปแล้วได้น่ะกลับมาเอาคือเก่าเนี่พี่น้องงามเนาะโหเพ่นมานบ่าวอะลพี่น้องเอ้แ่งต <hi> ้องง่ามยัง yeah, งูมาเอาเนาะ เบดลพี่น้องเออแบบนี้ต่อหนิหอหงอกสักทีนี่หงอกนึงพี่น้องว้าหอยนี่ตุยตุยพี่น้องเนี่ตุยสมคนเก็บอยู่นอกหงอกนี่พี่น้องจะซ้อมหงอกน้องพี่น้องเดี๋ยวเปิดต่อไปเนาะคือสิวจะซ้อมอันเท่านี้เลยพี่น้องเอ้ย ในพี่น้องพ้นตุ๊กมุดแดงมันกำลังอันสางห้างพี่น้องเนี่ยกำลังรอล้อมใบตองเขาห้ากันเนาะห้กกระไดสองใบสามใบเนี่ยเลยพี่น้องเนี่ยเชนกำลังซามัคคีกันเนาะห้าสิบโตตองเพื่นนน้ะพี่น้องให้เพินเ่นนห็ดเถื่อนเพื่อนเนาะฮ็ดในใบพะกูดพี่นนองเนี่ยกำลังพากันอันนี้โคบนีเจ็บเฉบเพพี่น้องเอ้ยแซบกระแซบ ไปเง่เพื่อสิได้ไข่เพื่อนาตองพานเพื่อนโอนไม่ใส่ตำรวจเนาะพี่น้องก็ยอกเนาะเห้มันฉิบโตมันกับฉิบโตพี่น้องให้มันเฮตุเทียนมันต่อไปเนาะให้มันแพรพี่น้องขยายลูกออกเนาพี่น้องเจอของดีนี่าพี่น้องความงามนี่เนาะอ ้งามแห่งนี้ด้พี่น้องเนี่ยข่า่ไปได้หายจ้าทงไฟทงมันนี่ไอ,อ,อ้พวกกับปัอญามันเขาคือกันได้พี่น้อง,ง,างาบายะะง,างามมาดโดนเงาเงางามกลัวป<ม>้าพี่น้องหมวัวแต่งามแต่อันนี้เนี่ยมุดแดงมันกัดมือนะเศรษนี่ห็นบหมพี่น้องทำโบเฮดเพิร์ฟเฮดเสเฮาเนะบ่เนี้เจ็บเลยฮาบ่เบนี้ พี่น้องบัน,นี้เขึ้นมาข้อสิมาสรุปผลงานนะพี่น้องนี่นี่ของม่ใหญ่ก็ได้โอ้พี่น้องเอ้ย <c oughs> ของเพิ่นขึ้นมาเก <c oughs> าต้องลบเลยเนะ <c oughs> าะเพราะว่าเ <c oughs> ขาได้ไลค์กูมูเนาะ <c oughs> พี่น้อง <c oughs> เอาหาปีมากเถอะนึงมันต้องได้ไลค์แหละข่อยเนาะโอ้ผมไหวอยู่ <c oughs> อ่านห้องเจือนะจะเป็นมือกองแน่์ข้าประมาณแน่พี่น้องส่วนห้องมา่ใหญ่ดาวนี่โอ้พี่น้องมานได้เห็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมหาห้องกินเถอะหนึ่งกันเนาะใส่มายาคันยังอี๋ววันเนี้ยข้องมายาคันของมายาดาวได้ข้องไฟไลค์กูกัน ยายดาวโอ้ของแม่ยายดาวนักปึกปึกพี่น้องเด้ก็งามจืนคือมีแต่งอกแค่ว่าก็งามยังมาโบบาเด้อพี่น้องได้น้อยกูมูเนาะอ้าวอายุน้อยกมูเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องแบบว่าบ่ให้เกินหน้าเกินตาเพิ่นปกติแล้วเด็กน้อยต้องได้หลายกว่าผู้ใหญ่เนาะพี่น้องมามื้อนี้เด็กน้อยได้น้อยกว่าผู้ใหญ่ดพี่น้องพอจะกมคันกเพิ่นนึงเลยเนาะเฮาสิมื้อนึงกินกับอ่าแจบองมคันพี่น้องเพราะว่ายังอยู่ปุ๊นึงเนาะพี่น้องอแม่ใส่กันเลย เมื่อนี้สิเมื่อป้าไมังคันกับไมญะดาวน้อพี่น้องมีเวียกน้อยหนึ่งน้อพี่น้องก็พอกันยุเหื่อนพะเลนาเนาะจนเมังคันกับไมญยดาวก็เดินหน้าต่อไปพี่น้องเพราะว่ายังอีกป้านึงนอกจากุ่ม่นชุ่มขนไปเก็บดูแถวทั้งหน้าเมญะเตียงพี่น้องมันจะเป็นป้าเราพอมันแปนแล้วมันสะเป็นคุณเป็นภูมิใหม่พี่น้องกับสก็บสบายเนาะคือแบบอยู่ในแคมทั้งนอเที่เท่าไทยเบิรงทําอีทเลยพี่น้องมันจเป็นแบบนั้นเนาะ แต่ว่านห้าส,สิบไดแนะนำไปไทยเบิรงเน,ะไไนาะเพราะว่าก็ได้ร้ายเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าโฮมกันวันนี้เขากลิ้งเขาเมื่อไรเนาะพี่น้องพวกกูดก<ไห>ับซ้ำที่เห็นเลยเนาะได้พอกินพอหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง<ห>เดี๋ยวคลิปนี้ก,กอ่ะเขาโจ้ใบสมนีเนาะบายบายวายนี้เลยพี่น้องเมือาา่อฟ้าเลยวันนี้